นี่ฮะ ก็เป็น ทางเข้าตลาด ตลาดปลาบางแสนนะครับซึ่งจะเป็นสไตล์คล้ายๆญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นจ๋าไปเลยนะครับ ใครมาใครไปนะก็สามารถมาแวะถ่ายรูปชิลๆชิคๆตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งคนมันเยอะเกินไปนะฮะเราคงมาผ่านเฉยๆนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ตลาดปลาอ่างศิลาครับผมไปเดี๋ยวเรา ติดตามการเดินทางของผมนะครับไปเลยนะครับตลาดปลาอ่างศิลานะครับนี่ไม่ไม่ไหวนะ เยอะเกินนะครับคน ไม่ไหวนะครับไม่ไหวไปลุยต่อ ส่วนตรงนี้นะฮะจะเป็นตลาดปลาอ่างศิลานะครับหรือว่าสะพานปลาอ่างศิลานะครับจะเป็นสะพานที่ทอดยาวยืดออกมาอยู่ห่างจากตัวตลาดปลาบางแสนครับอย่างที่บอกไปหกโลนิดๆนะครับแล้วก็วิวที่มองเห็นไปตรงนู้นนะฮะจะเป็นเขาสามมุกนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณมาจากเขาสามมุกก็ได้เหมือนกันนะครับคือว่าที่เที่ยวมันติดกันไปหมดเลยของขายตรงนี้นะฮะก็จะเป็นพวกของสดนะครับแล้วก็เป็นพวกของฝากเล็กๆน้อยๆจุกจุกจิกจิกนะครับผมอ่ะยังไงใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาตรงนี้ได้มาดูวิถีชีวิตด้วยก็ได้นะครับเป็นการตกปลาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับที่นี่ก็คนตกปลาเยอะเหมือนกันอ่ะอยู่ที่ต่อไปนะฮะเราจะไปกันที่สะพานใหม่ชลบุรีอยู่ห่างจากนี่ไปน่าไม่กี่โลนะครับอ่ะยังไงก็ลุยกันเลยครับผมสะพานใหม่ชลบุรีครับไปถ่ายรูปเช็คอินที่สุดท้ายแล้วนะครับผมของวันนี้แล้วก็จะไปหาบักนาวกันนะครับผมยังไงก็ติดตามผมด้วยนะครับผมไปลุย อ่ะนะครับตอนนี้เราก็จะไปกันที่สะพานใหม่ เนาะก็ห่างจากนี่ไปนะครับตามแมปมัน เจ็ดจุดเก้า กิโลแต่ ตาม ที่เราจะขึ้นไปบนสะพานใหม่เนี่ยก็ประมาณไม่กี่โลนะครับ สองสาม โลประมาณนี้นะครับผมห่างจากตัวสะพานปลาอ่างศิลาเนี่ยไม่ไกลเลยนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วว่าที่เที่ยวที่บางแสนนี่แบบว่าอยู่ใกล้ๆกันทั้งนั้นเลยเนาะอ่ะ ก็มุมกล้องนะครับอาจจะเป็นมุมที่ติดหมวกซะเยอะกว่าเลยนะครับเพราะว่ารถมันเยอะครับถ้าจะให้ผมหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายผมเกรงว่ามันจะไม่สะดวก ผมก็เลยติดติดหมวกดีกว่านะครับน่าจะสะดวกในตัวผมมากกว่าแล้วก็ปลอดภัยกับตัวผมมากกว่าเนาะแล้วทุกคนอาจจะได้เห็นอะไรมากกว่าที่ผมจะใช้เป็นตัว ไม้เซลฟี่นะครับในการถ่ายเนาะอ่ะไปเดี๋ยวเราขี่กันไปอีกไม่ไกลนะครับผม ผ่านมาได้ประมาณครึ่งทางนะครับของตามแมปแล้วก็เราก็จะมาถึงของสะพานใหม่สะพานใหม่เวอร์ชั่นกลางวันนะครับในตอนรอบที่แล้วที่ผมมาเนาะก็จะเป็นในช่วงกลางคืนวิวบรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นมืดมองไม่เห็นนี่นะฮะเป็นสะพานใหม่ชลบุรีเป็นเส้นทางระยะ สี่ห้า กิโลเลยนะครับที่สร้างขึ้นมาเนาะน่าจะสร้างเพื่อระบายรถในเมืองนะครับแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวใหม่นะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวกันนะครับนี่ฮะคือบรรยากาศด้านข้างๆเรานี่ฮะก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับถ้าให้เทียบก็คล้ายๆกับอ่างเก็บน้ำหมวกเหล็กชมวิวบรรยากาศอ่ะเดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปไปซื้อให้กันแล้วครับผม อ่า เรามาถึงที่ถ่ายรูปแล้วนะครับนี่นะฮะ วิว ก็จะประมาณนี้เลยนะ มีคนมาตกปลาเยอะแยะเลยนะครับนี่สะพานสะเทิน นู่นทอดถึงนู้นอาจจะเราขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ถ่ายวิดีโอนี่แหละไม่ใช่ถ่ายรูป อ่ะนะครับเดี๋ยวเราลุยกันต่ออีกเจ็ดสิบสามกิโลไปหาบักนาวของเรากันนะครับผมซึ่งมันจะผ่านทางที่โคตรเหี้ยที่สุดเท่าที่ชีวิตผมจะเคยขี่ผ่านไปแล้วนะครับก็คือถนนเลียบด่วนนะครับหรือว่าบางนาตราดนะครับผมก็อ่ะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สถานีนาวไปแล้ว แล้วได้กลับมาหานาวอีก <laughs> ใช่ไหม
อะไร เนี่ยเนี่ยเคสเหลือง
โทรศัพท์ร่างกาย
อันเก่า
เก่า
แต่
พัดลมก่อนดีกัน
นี่ เค้ก
มาเป่าเค้กแล้วก็กลับไปต่อ
ให้
เอาแล้วลุงกินข้าวยังไง
ยังเลยครับ
กินไหม
ไม่
มีต้มไก่เอาป่ะ
ว่าจะนั่งพักสักแป๊บนึงก่อน
ต้มไก่
จะกลับไปจริงๆอ่ะ
แล้วโอ้ใครจะเฮี้ยนขนาดนั้น
กลับไปเลยเหรอ
มึงตายเลยนะบอกไว้เลยนะ
อืมไม่ไหวครับนอนกลางทาง
เอาไม่นอนก่อนนะ
นี่มีสตรอเบอรี่
อย่างเท่
ไปปิดไฟก่อนไปเร็ว
เดี๋ยวให้จุดเทียนก่อนดิ
เออเดี๋ยวปักเทียนก่อน
เอาเทียนได้ได้กันเถอะเอาสีน้ำเงินหรือสีน้ำเงิน
อย่างเท่เท่
เอาสีไหน
แต่มันต้องเสียบแปดอะ
ต้องเสียบเผื่ออันหนึ่งไง
ตัวตัวตัวนี้กินได้ไหม
ที่กินได้ไม่ได้อ่ะก็
สวยจังเลยของนาวนี่สวยจังเลย
มันเป็นพลาสติกนะ
สองสาม
อ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday Happy birthday
birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
เป่า
เป่าเป่าเป่า
เป่า
เร็ว
ว้า
เร็วเดี๋ยวมันไหม้สไปเดอร์แมน
เอาเป่า
เอาอีกเร็ว
เอาเอามันเป็นแบบอันนี้ไงมันเป็นแบบไม่ดับอ่ะ
เป่า
เป่าเร็วๆเดี๋ยวมันไหม้สไปเดอร์แมนแล้ว
เป่าเป่า เป่า หมดแรงหมดแรงเลย
เป่าดิ
เอาทุกจานที่
วันเกิดบักนาวทุกคนก็จะได้
เอาทุกจานเอาหวนทุกหลวง
Happy Birthday บักนาว นานาวเนาะ
ที่กว้าง
ใช่ไหม
เป็นของไม่ว่า
อ่าขอเป็นของมีค่านาวกินหมดสักอย่างไหม
งาน
เกิดมานี่ไม่มีวันเกิดเลย
โอ้ คน คนกินนะที่โรงเรียนทำประจำเลยนะ
เหรอท่องประจำเลย
ใช่
ตามตามหรือเปล่า
เออ
ทำ
นะครับนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราได้ขี่ไปกับสามกับสี่ร้อยโลเพื่อมา Happy Birthday บักนาวกันก็ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปนะครับก็วันพรุ่งนี้ก็ยังมีเวลาว่างอีกหนึ่งวันก็ยังไม่รู้จะไปไหนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหนก็ว่ากันอีกทีนะครับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับ อรุณสวัสดิ์ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งเนาะเราได้นอนที่สบายๆมันก็ธรรมดานะครับที่เราจะนอนเยอะนะครับเราจะไปกินข้าวกินปลาที่ไหนไม่รู้ก่อนผมกลับเนาะก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะไปแวะตรงไหนอีกดีนะครับแต่ให้กลับไปชลบุรีตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับผมเพราะว่าห่างจากเนี้ยไปประมาณเจ็ดสิบกว่าโลนะครับผมไปเดี๋ยวเราพากันไปครับผมลุย
ฮัลโหลอยู่ไง
กินอะไรดีเนาะ มันเยอะไปหมดเลยทุกคน อันนี้มันอร่อยเหรอ
เราชื่ออะไรวะ ไม่งั้นมันแกงคั่วหอยหรือเปล่า
เอองั้นก็เอานี่ก็ได้ อันนี้กับอะไรดี
มีพะโล้เพราะว่าคุณเห็น อันนี้พะโล้
เราได้ของกินเรียบร้อยแล้วอันนี้อะไร มันคืออะไร
พะโล้อะไรสักอย่าง
เออว่า อันนี้พะโล้รู้แค่นี้
ถามพี่เขาเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ใครรู้ก็ บอกด้วย
อ่าจะไปที่ที่เขาทำเทวาลัยพระอิพระพิฆเนศอะค่ะ ซอยแรกเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ
โอเค ครับผมขอบคุณครับ เลี้ยวซ้าย โอ้โหเฮียรถเยอะที่พาย มัน มันคือบ้านทรงอะไรวะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบนึง อ๋อเนี่ยเหรอ โอ้โหเฮียมูเตลูจัดๆเลยว่ะ เฮีย มูเตลู งดอ้าว
อ้าวเขาไม่รู้สึก
เขาเนี่ยก็เขาเขาเขาเอาป้ายแขวนอยู่น่ะงดให้บริการ
ก็มันเกิดอุบัติเหตุไงเขาอาจจะช้ากว่าหรือเปล่า มีรองเท้าอยู่
รายการไม่ใช่สายนี้ซะด้วย นะครับอันนี้ก็คือเอ่อ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
น่ะลูกค้ามาแล้วเห็นไหม กินข้าวไม่เสร็จเชิญค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็ ห้าโมงสิบสี่นะครับผม ฮ่า โอ้ย มันมูเตลูไปปะ ไม่ใช่ทางไอ้กายเลย อ่ะแต่ยังไงก็ลองดูนะ ครับตรงนี้ก็ ขี่ห่างจากที่เรามาก็ประมาณยี่สิบกว่าโลนะแต่เส้นทางก็อย่างที่เห็นไปนะครับ เลงกันตาเหลือกอะนะ เพราะว่ารถเรามัน
อยู่ที่บ้าน
ใช่ครับมันบรรทุกมาหนักด้วย เฮ้ย อ่ะยังไงก็อย่าลอง พาเข้าไปดูนะ อ่ะนะครับก็ออกมาจากเทวาลัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นการเปิดประสบการณ์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะเราก็ลองมาดูนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นสายนี้โดยตรงสักเท่าไหร่นะครับแต่เราก็อ่ะลองดูเนาะเนาะอ่ะใครที่เป็นสายนี้หรือยังไงนะครับก็สามารถมาตรงนี้ได้หรือใครอยู่แถวบ้านผมสระบุรีปากช่องก็มีเหมือนกันนะครับอยู่ที่หมูสีนะครับเขาใหญ่คลิปนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะไปที่ไหนคลิปหน้าจะทำอะไรก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับเที่ยวกับกายครับผมวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมไป
เขาใหญ่
บ๊ายบายครับ